มาพบกันอีกครั้งนะครับกับ freestyle ฮะมา ผมพร้อมแล้ว Let's go โอ้ยยังไม่เริ่ม What the fuck <laughs> มาก็เถื่อนเลย อ้าวมันเอาเรื่องเอาเรื่องฮะ เรียบร้อย อย่ามา ชิบหาย ยังจะเข้าอีก ไม่ไปโอ้โห พีจีมันตัวคนละตัวนี่หว่า อ๋อได้ตาแป้นมาหรือ ได้หมดนะตาแป้นก็ตาแป้นมา เอาไงล่ะเอาไงล่ะ เอาไงล่ะ ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยว โห เถื่อนมากทีมนี้ แต่ผม โอ้ จะส่ง มา มองไม่ทันเลย มาฟันนี่สนุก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 อะไร เดี๋ยวรู้ครับเดี๋ยวรู้ เนี่ยฉันได้ท่าชู3แต้มไม่ให้เหรอ
I'm so sorry.
ไม่น่าเข้าแต่อันเนี้ยเข้า เอ้ยยังไงยังไง เฮ้ยพักก่อนพักก่อน เฮ้ย เอามาเอามา เข้าอีกแล้วครับ3 นาที เฮ้ยกูเกือบ เฮ้ย สองก็เป็นคุย เอ้า ไม่กันอีกโอดีเหมือนกันนะฮะ เอาเรื่องเอาเรื่อง เฮ้ย มันผมไม่มีตัวตนอ่ะ มันเล่นกันไม่เป็นอ่ะทีมผมอ่ะ ไม่ได้เรื่องเลย ผมต้องโชว์เดี่ยวแล้วมั้ง เอาจริง เต้นไม่ได้เรื่องเลยทีมผม โอ้โห กำลัง summer sale ตุ้มกดยอมแพ้เด้ โอ้โห ยิงยังไงให้เข้าสอนหน่อย แคปผมนี่ก็สอนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นการทำคลิปในครั้งหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย